I think we started.
สวัสดีสหายสายกลางแจ้งทุกหมู่ทุกเหล่านะครับ วันนี้ผมก็กลับมากับคอนเทนต์สบายๆ ชิลๆ อยู่ที่บ้านนะฮะ เพราะว่าขายังไม่หายดี ก็เลยสั่งของกำนัลมาให้คุณแม่บ้านหนึ่งอย่างครับ เคยมีปัญหากันไหมครับเพื่อนๆ จะออกทริปไปกางเต็นท์กับเพื่อนเนี่ย แล้วก็คุณแม่บ้านก็บ่นจ้าง วันนี้ผมมีทริคครับ สั่งของให้แม่บ้านเลย อุดปากว่างั้นแหละ ผมสั่งของกำนัลมาให้คุณแม่บ้านเป็นเครื่องดูดฝุ่นของ Alectric รุ่นถังเก็บฝุ่น หนึ่งจุดแปด ลิตร ที่หน้าระเบียงผม มันจะเป็นหญ้าเทียม มันก็จะมีพวกเศษใบไม้ เศษหญ้า เศษทรายอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตรงนั้นก็มีรังนกอยู่ด้วย ความเบาของเสียงอ่ะมัน เจ็ดสิบห้า เดซิเบลเองนะ ซึ่งเสียงมันไม่ดังมากนะฮะ ผมไม่อยากให้นกมันบินหนีไป เหตุผลเป็นไง ง่ายๆใช่ไหมคุณ แต่ว่ามันลึกซึ้งนะ เราสายรักธรรมชาติใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะรบกวนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเพื่อนมนุษย์ของเรานะครับ ส่วนข้อดีข้ออื่นเนี่ย เดี๋ยวเราไป unbox พร้อมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยนะครับ อันนี้เช็คของก่อนคุณพิกุลแม่บ้านจะมานะฮะ ถ้าใช้ไม่ได้จะได้เคลมเขา แต่ไม่มีปัญหาครับ เพราะผมสั่งผ่าน Topvalue ตัวนี้สินค้ารับประกันนะครับ หนึ่ง ปีครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเรามาแกะ ส่งสินค้าอย่างดีครับ ตัวนี้ซีลมาอย่างดีเลย เรามาเริ่ม unbox กันดีกว่านะจ๊ะ กรีดเข้าไปครับคุณ unbox ออกมานะครับ ในกล่องเราเจออะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือตัวสายครับ สายดูดฝุ่นนี่ครับหนึ่งชิ้นนะครับ คู่มือหรือ manual ครับ ตัวนี้เป็นภาษาไทยนะ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็จะมีท่อต่อนะครับ ของตัวดูดฝุ่นสองท่อน แล้วตัวนี้ก็จะมีโฟมหุ้มมาอย่างดีครับคุณ โห ชอบแน่เลยเพื่อนๆ เพราะว่าตัวมันเบามากเลยนะ เนี่ยจับดูดิ เดี๋ยว ตัวมันเล็กๆ ตัวมันเล็กแต่กำลังไฟเนี่ย ใช้งานได้ดีเลยนะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เล็กหิ้วได้มือเดียวสบาย เบาๆ มีที่เก็บสาย มีปุ่มยิงสายกลับนะฮะ ปุ่มนี้แฟบล้อบังคับทิศทางนะครับ อิสระ แล้วตัวนี้เราก็เป็นล้อหลักหลังนะครับ วัสดุแข็งแรงเหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นพลาสติกเนี่ย แต่ว่าน่าจะคงทนเลยแหละ แข็งเป็นพลาสติกชนิดแข็งนะครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องที่ผม unbox ให้ดูนะครับ เห็นตัวเล็กขนาดนี้เนี่ย เชื่อไหมครับว่าตามสเปคเขาบอกว่าพลังดูดเนี่ยไซโคลนเลยนะ กับกำลังไฟ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ แรงดันอีก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย พี เอ เพราะฉะนั้นครับไม่ว่าจะเป็นเส้นผมทรายเศษฝุ่นใบไม้ผงต่างๆซอกมุมห้องเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับกำลังที่เขาให้มากับไซส์ตัวเล็กกระทัดรัดแค่นี้เนี่ยนอกจากนี้นะครับหัวดูดฝุ่นเนี่ยเขายังให้มาอีกสาม type ครับใช้งานตามพื้นที่ที่เพื่อนๆเลือกเลยนะไม่ว่าจะเป็นในรถยนต์พื้นยางพื้นไม้พื้นปาเก้พรมหญ้าเทียมอย่างที่ผมจะไป test ให้เพื่อนดูเนี่ยพูดมากก็เสียเวลาครับพาไป test งานจริงๆดีกว่าว่ามันสามารถใช้ได้จริงตามสเปคที่เขากำหนดมาหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ตั้งใจสกปรกนะครับแต่เซตให้มันสกปรกเพื่อที่จะได้รีวิวให้เพื่อนดูแอะแก้ตัวซะงั้นครับนี่ก็คือสภาพพื้นหญ้าเทียมของผมหน้าห้องนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวการใช้งานจริงให้เพื่อนๆดูนะฮะตัวนี้นะครับหัว สายใหญ่เนี่ยที่เขาให้มาก็เสียบลงไป แล้วต่อหัวนี้กับหัวนี้เลย เสียงก็ไม่ได้ดังมากขนาดนั้นนะมันก็ยังอยู่ไม่หนีไปไหน นกผมยังอยู่ไม่ไปไหนก็โอเค เรียบร้อยครับโหแรงโคตรดีเลยคุณปื๊ดดูดกิ่งไม้ดูดเศษกรวดอะไรโอเคเลยเดี๋ยวเราจะไป test กับฝุ่นตรงตามซอกด้วยนะครับกับหัว ดูดฝุ่นที่เขาให้มาเป็นอ่า สำหรับใช้ดูดฝุ่นตามซอกประตูขอบอะไรพวกนี้นะครับไปลอง test ดู มันก็จะเก็บฝุ่นด้วยแล้วก็ดูดฝุ่นเข้าไปด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับหัวดูดฝุ่นสาม type นะครับฝุ่นห้องผมอาจจะธรรมดาไปนะเดี๋ยวเรามีตัวช่วยฮะ test ให้เพื่อนๆมั่นใจในประสิทธิภาพในแรงดูดของเขานะครับด้วยทรายกระป๋องนี้ อยู่ดีๆจะไปเททรายใส่ระเบียงตัวเองทำไมครับเพราะว่า มั่นใจครับว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้สามารถดูดฝุ่นทรายแบบก้อนหนาๆอย่างนี้ได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบเศษใบไม้อะไรหน้าระเบียงผมมันแบบมินิมอลไปนิดนึงนะฮะลอง test ดูป่ะปึ๊บนี่คือทรายครับจัดไปหนึ่งกระปุกว้า ทรายไม่อยู่แล้ว Sand is gone นะครับไปละเรียบร้อย ก็ดูดทรายได้สบายๆกับพื้นหญ้าเทียมของผมนะฮะถ้าแม่บ้านหรือว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ลิงก์ใต้ description ผมเลยนะครับสามารถสั่งผ่าน Topvalue ได้เลยนะครับมีส่วนลดให้ด้วยนะครับของทางร้านเขาลองคลิกไปดูแล้วกันนะครับหากใครสนใจตัวนี้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้เจอกันนะครับบ๊ายบาย